<sighs> ต้องมาเล่นเกมนี้แล้วเหรอเนี่ย เอา ของเหลวงั้นหรือ โอ้อะไรวะเนี่ย โอ้ เพิ่มน้ำเพิ่มน้ำ เฮ้ยกระตุกเฮ้ย อ๋อรู้ละ สิ่งประดิษฐ์ที่ฉันคิดค้นขึ้นมา นั่นก็คือกัน ใช่ฮะกัน <laughs> มีปืนอยู่แล้วมาประดิษฐ์เพื่ออะไรวะ โอเคประมาณนี้แล้วกันดูนะ มันพิเศษ ดูใส่กระสุน ตรงนี้นะ ใส่เข้าไปกระสุนรีโหลด ชึบ จากนั้นก็เอา ระเบิดมา ระเบิด เอาระเบิด โอเคแล้วก็ปุ่ม เตรียมพร้อมยิง เอาเฮ้ย เอ้ยยิงสิครับเอ้ย ตายเลยไหม ถึงแม้มันจะทะลุก็เถอะ มันอยู่ไหนแล้ววะ ทำเป็น เอาคนยัดเข้าไป โอเคทำให้มันอ่อนลงก่อน จากนั้นก็ ยัดใส่เข้าไปเอา ขอโทษ จริงๆมันก็พอที่จะได้แล้วแหละ โอ้อ้าว ตายแล้วอะ โอเคคนอยู่ตรงนี้นะ จากนั้นก็เอาระเบิดเหมือนเดิม มันจะโหดหรือเปล่าก็ไม่รู้ ชุบ อู้อ้าวไม่ตายแต่นี่หายไปเลยอ้าวศพ อ้าวนี่มันศพที่เรายิงนี่หว่าโอ้ เศษ อวัยวะ โอเคประมาณนี้ เอากาวเข้าไปเฮ้ยจะไหลไปไหน ติดตั้งเข้าไป แล้วก็ติดตั้ง จากนั้นก็เอา ปุ่มระเบิดมา ฮุบ โอ้ชิบหายละ <laughs> ระเบิดไหมเนี่ย เอาละเอาคนเยอะๆ เย้ เตรียมพร้อมนะ 1 2ยืดเลยไป เอา ไป พร้อม ไปเลย ไปสิ ยืนอะไรอยู่น่ะ หรือว่ากาวติดวะ อ้าวว้าย โอ้โห โอ้โห โอ้โหเป็นไปด้วยเลือด โคตรเถื่อน อ๋อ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  บีซะเลยโอ้แหลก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  reset รีด้วยช้ามันไปเลยโอ้ยช้าเหมือนเต่าเลยไปเลยไปเลยไปเลย บึ้มอ้าวไอ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรหรอก ไม่มีประโยชน์ไม่มีสาระอะไรเลย ถ้างั้นก็สำหรับวันนี้ผมพอแค่นี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะ ถ้าอยากติดตามคลิปใหม่ไม่มีใครติดตามหรอกอ่ะ บ๊ายบาย